อุมวานครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับวันนี้ผมมาเร็วหน่อยเพราะว่าผมมีใครนะ
<laughs> ลูกชายสุดคนเก่งของลุงพร้อม
ปรางเทพวดีสิริศักดิ์นะครับวันนี้เขามีข่าวดีจะมาแจ้งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาฟังต่อท้ายจากทางท่าน
โอเคครับท่าน
สมพงษ์ ครับผม
เป็นว่าให้ลุงพร้อมได้พูดถึงลูกชายกันแล้วกันนะครับมาเรื่องนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับทางท่านสมบูรณ์พรหมซุยครับรองผู้อำนวยการสพม22ได้มีหนังสือแจ้งไปถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับบอกว่าขณะนี้นะครับทางสพม22นะครับได้ โดยอนุมัติอกกสเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต22นะครับในการประชุมครั้งที่ 5/2558 เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการ มีมติย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับให้ไปดำรงตำแหน่งในหน่วยงานทางการศึกษาใหม่นะครับซึ่งก็มีการย้ายทั้งหมด 67 รายนะครับเป็นย้ายครูนะครับ 67 รายย้ายภายในสำนักงานเขตทั้งหมด 41 รายและก็ย้ายรับย้ายจากเขตพื้นที่ต่างเขตอีก 25 รายนะครับรวมแล้วก็ 67 รายในการนี้ก็ขอให้ผู้ที่รับคำสั่งย้ายนะครับได้ดำเนินการมอบหมายงานในหน้าที่ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 10 มิถุนายนนะครับก็จะได้ไปเริ่มปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนแห่งใหม่นะครับส่วนไผเป็นไผก็ดูรายละเอียดได้ที่เว็บของสพม 22 กันแล้วกันนะครับในเรื่องของการประเมินระบบคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปี 2558 และก็ประเมินโรงเรียนส่งเสริมรักการอ่านและการพัฒนาห้องสมุดประจำปี 2558 ที่ทางสพม 22 นะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะประเมินทั้ง2ชุดนะครับทั้งประเมินคุณภาพการศึกษาและก็ประเมิน โครงการส่งเสริมรักการอ่านและการพัฒนาห้องสมุดนะครับเดิมทีเดียวก็จะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อเตรียมการที่จะออกประเมินนะครับในวันที่ 2และวันที่ 3 เดือนมิถุนายนนะครับแต่เนื่องจากว่าทางสพมมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับที่จะต้องประชุมคณะกรรมการให้แล้วเสร็จก่อนที่จะออกประเมินนะครับโดยเลื่อนประชุมนะครับมาเป็นวันพรุ่งนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม 2558 เวลา 13 นาฬิกานะครับที่ห้องประชุมของสพม 22 นะครับก็ขอเชิญคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับขณะเดียวกันเพื่อให้การดำเนินการครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบนะครับก็ขอให้โรงเรียนนะครับได้ให้คุณครูบรรณรักษ์นะครับที่ทำหน้าที่ดูแลห้องสมุดนะครับของโรงเรียนที่เข้าส่งร่วมเข้าทำการประเมินนะครับเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับกับคณะกรรมการนะครับซึ่งช่วงของการประเมินนะครับก็จะเป็นช่วงของ วันที่ 8 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับส่วนวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนก็จะเป็นการประเมินห้องสมุดหรือโครงการรักการอ่านก็เตรียมให้พร้อมกันแล้วกันนะครับเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานะครับก็มี การคัดเลือกนะหรือมีการเลือกโรงเรียนสำหรับผู้ที่สอบขึ้นบัญชีได้สำหรับรองผู้อำนวยการและก็ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนกุดฉิมวิทยาคมผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งก็คือนายวันศักดิ์คำแหงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสามผงวิทยาคมก็คือนายยอดชายพ่อหลอนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนดอนเสียวแดงพิทยาคมก็คือนายรังสรรค์จันทจรนะครับอันนี้ก็ได้ผู้อำนวยการเรียบร้อยแล้วและก็ขอแสดงความยินดีกับท่านรองผู้อำนวยการจากโรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับที่ไปสอบเป็นผู้อำนวยการนะครับจะได้ออกท่องโลกกว้างว่าการเป็นผู้บริหารนั้นเป็นอย่างไรหลังจากที่ทำหน้าที่เป็นรองมานานแล้วนะครับก็ยินดีกับท่านรองพรณภาเอกนิพนธ์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนปิยะมหาราชลัยก็จะไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนยานางนะครับขณะเดียวกันท่านรองอนันต์ภูมิดานะครับก็จะไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำโนนขามนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านและก็สามท่านที่ได้เข้าสู่ตำแหน่งยินดีด้วยกันและกันนะครับวันที่1มิถุนาเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดตรงกับวันจันทร์นะครับทาง จังหวัดนครพนมก็จะมีการจัดประกวดเล่านิทานธรรมะนะครับก็แจ้งไปถึงโรงเรียนต่างๆนะครับที่สนใจนะครับทั้งระดับประถมและมัธยมส่งนักเรียนเข้าทำการแข่งขันเล่านิทานธรรมะนะครับโดยจะไปทำการแข่งขัน ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมโดยท่านธนิศักดิ์บุญตานะครับเป็นผู้จัดนะครับก็จะทำการแข่งขันในวันที่2มิถุนายนเวลา 7:00 น.เป็นต้นไปที่ศาลาตรีมุกนะครับที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับก็ส่ง รายชื่อผู้สมัครได้ภายในวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับในขณะเดียวกันนะครับท่านการแก้วมาศนายกเทศมนตรีตำบลท่าอุเทนก็จะจัดงานวันวิสาขบูชาในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับเวลา 6:00 น.เป็นต้นไปที่วัดโพชัยอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นการทำเป็นประจำประเพณีทุกๆปีนะครับวันนี้ท่านพงศรผู้อำนวยการสกสคนะครับขอเชิญคณะกรรมการพัฒนาชีวิตครูประชุมเวลา 9 นาฬิกาและก็หลังจากเสร็จการประชุมคณะกรรมการพัฒนาชีวิตครูแล้วก็จะประชุมคณะกรรมการสกสคต่อเลยนะครับ 10 นาฬิกาวันนี้ที่สำนักงานสกสคนะครับวันนี้เช่นกันนะครับท่านจักรภพธนานัยพัฒน์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าอุเทนนะครับก็จะ รับการประเมินเครือข่ายบริการสุขภาพระดับอำเภอและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับวันนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ขอเชิญผู้มีเกียรติมาร่วมมาเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับท่านคุณหมอกันและกันนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับท่านผู้อำนวยการศิริชัยไตรราชและก็จันจรัสไตรราชนะครับก็จะสมรสลูกชายระติไตรราชกับเจ้าสาวคนสวยครับจิตรดาพนมเรืองศักดิ์นะครับที่ห้องประชุมหนองบึกในวันพรุ่งนี้ 30 พฤษภาคมเริ่มเวลา 18:29 น.ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมก็พูดถึงโมจังหรือว่าเด็กชายปรางเทพวดีสิริศักดิ์นะฮะ นี่ก็เขาเป็นนักเรียนโรงเรียนอุเทนพัฒน์นะครับแล้วก็เขามาออกรายการของเราตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆนะฮะทุกรายการลุงพร้อมก็เปิดช่องให้เขาถ้ามีโอกาส เขาไปประกวดการบรรยายธรรมะ ซึ่งคณะสงฆ์ได้จัดขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นตัวแทนของภาค10ไปแข่งขันที่กรุงเทพมหานครนะอยู่ที่วัดประยุรวงศานะครับ ปรากฏว่าคว้ารางวัลที่3ครับได้รับโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับขอแสดงความยินดีด้วยขอเสียงโมจังหน่อยสำลักว่าเสียงก็แตกหนุ่มเป็นยังไง
พร้อม
ว่าไง
ลุงพร้อมรู้ข่าวเรียงครับโมจังแข่งได้ที่3ของประเทศได้เข้ารับโล่พระราชทานพรุ่งนี้ครับลุงพร้อม ได้กำลังใจได้พรจากลุงพร้อมเนี่ยนะครับวันนี้โมจังก็ได้ที่3ของประเทศครับลุงพร้อมแพ้ไปคะแนนกว่าๆนี่แหละครับลุงพร้อมบรรยายธรรมระดับชาติครับลุงพร้อมเพื่อชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพครับ แข่งที่วัดประยุรวงศาวาสครับลุงพร้อมพรุ่งนี้รับพระราชทานที่ท้องสนามมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับลุงพร้อม มีเป็นคณะสงฆ์ครับเอาภาคคณะสงฆ์ละ1คนคือได้ชนะเลิศของภาคครับก็มีทั้งหมด18คน18โรงเรียน18ภาคคณะสงฆ์ครับลุงพร้อม ได้รางวัลวันเกิดอันยิ่งใหญ่ก็คือได้รับรางวัลพระราชทานนี่นะครับลุงพร้อม
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ก็ขอบคุณลุงพร้อมที่ช่วยให้กำลังใจและช่วยให้คำแนะนำโมจังจะมีวันนี้ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีลุงพร้อมคอย
อ้าวโมจังแสดงความยินดีด้วยได้ของขวัญวันเกิด
ให้คำแนะนำวันนี้ผมก็ ถ้าเรียกว่าได้
ของโมจังในวันที่2มิถุนายนนะเอาวันนี้เขาจะเข้ารับพระราชทานโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ท้องสนามหลวงนะครับแหมสุดยอดเลยครับปรบมือให้ดังๆเลย งานพระป่าสามัคคีและถวายพระพุทธรูปให้โรงเรียนชุมชนบ้านชัยบุรีตำบลชัยบุรีในวันนี้นะครับโดยทางคุณธนชนเปียแก้วแล้วก็ว่าที่ร้อยตรีหญิงเบญจมาศ คุราศีนะครับวันนี้เวลา 8 นาฬิกาจะมีการแห่พระรูปจากวัดโพชัยหมู่ที่7ชัยบุรีไปที่โรงเรียนชุมชนบ้านชัยบุรีของทางท่านผู้ในการสุชาติพินิจกิจนะครับสาธุขออนุโมทนา ถ้าจะทาน